โอเคครับผมก็ครับสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire แล้วก็น้องๆที่น่ารักท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเล็งสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องกันอีกแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนจะมีโค้ดอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดนี้นะหนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอละกันนะครับทุกคนตามนั้นนะครับโอเค ก็ โอเคครับผมมาดูว่าพี่ได้เท่าไหร่นะครับทุกคน ก็นี่ครับผมพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆนี่ครับทุกคนก็เฮ้ยพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆ โอเคก็ ไปเดี๋ยวไปดูว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะผมก็จะมีวงล้อหมัดตึงนะครับก็มีหมัดไฟหมัดงูนะครับหมัดอับเบลเนาะมีหมัดมังกรหมัดซาสึเกะนะครับทุกคนแล้วก็จะมีวงล้อแสงอุสานะครับทุกคนโชโรจิมารุนะครับผมชุดอิทาจินะครับชุดเมียโตะมินะมาดาระนะครับแล้วก็มี ชุดเทนโดเพนด้วยนะครับทุกคน ก็สามารถเล่นได้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีร้านสุดแรงนะครับทุกคนก็จะมีหัวค้างคาวมีหมวก F นะครับผมไอดีเกงนอนนะครับผมไอดีปักธงใหม่นะครับผมแล้วมีเซนนารูโตะแล้วก็ปักธงสุดตึงนะครับทุกคนโอเค แล้วก็จะมีเป็นร้านสุดคุ้มนะทุกคนก็จะมีเสื้อบอลไฟเสื้อจราชนนะครับไอดีสายนักแข่งหัวบาวานแล้วก็จะมีงบนักเรียนด้วยนะครับทุกคนโอเคตามนั้นนะทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้ทุกคนพี่จะมาจัดสักหนึ่งอันแล้วกันนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จัดเป็นสายนักแข่งแล้วกันนะทุกคนจัดไปครับทุกคนนี่ จัดไปครับนี่ครับผมสำเร็จเรียบร้อย โอเคครับผมก็นี่ครับทุกคน ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็จะมีปืนอัพหรือเปล่านะทุกคนไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับผมเซตนักแข่งนะครับทุกคน ก็จะมีหัวกระต่ายนะผมมีตาสายฟ้านะครับมีเสื้อมีโตะครับแล้วก็จะมี ซองควงนะครับผมหรือซอง ม่วงนะครับทุกคนตามนั้นเลยนะทุกคนมีปืน up level 7 2กระบอกครับผมมี UMP up level 7นะครับ1กระบอก นี่ฮะแล้วก็จะมีเป็น คาราเฟล up level 7ครับผมอีก1กระบอกนะครับทุกคนคิดว่าตึงไหมครับทุกคนคิดว่าไง ตึงไหม ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีท่าทางอื่นๆอีกนะครับทุกคนโคตรเท่ ไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ วันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคน นี่มีท่าคู่ด้วยนะครับ นี่ฮะ ตามนั้นนะครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนบายครับ